สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับ YouTube Studio นะคะทำยังไงจะเข้า YouTube Studio ได้แบบไม่ต้องโหลดแอปค่ะ คลิปนี้เราจะเข้า YouTube Studio แบบอยู่ใน Chrome นะคะ เราจะพามาดูเนื้อหา เกี่ยวกับช่องของเรา การสร้างรายได้ต่างๆ การดูยอดชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนของในเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ ดูว่าใครเป็นผู้ติดตามเราบ้างนะคะ แล้วก็จะมีการแนะนำเข้าไปสู่เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ดูยังไงว่าเราติดลิขสิทธิ์เนาะ แล้วก็จะเป็นส่วนของการปรับแต่งช่อง ใครคอมเมนต์ในช่องของเราบ้าง เราสามารถดูได้ที่ไหน เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ แล้ว Tang×Tung_gg ก็จะสอนให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในหน้าจอโทรศัพท์กันเลยว่าเราทำยังไงกันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ให้เราลบ YouTube Studio ถ้าเรามีแอปพลิเคชันนี้นะคะ ลบออกไปเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ประหยัดพื้นที่ในโทรศัพท์ของเรานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปที่ Chrome เลยนะคะ ก็เข้ามาใน Chrome แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า YouTube Studio ค่ะ มันก็จะขึ้นในหน้าตาแบบนี้นะคะ กดเข้าไปที่อันแรกเลย มันก็จะขึ้นเป็นฟันเฟืองแบบนี้นะคะ ให้เรากดคำว่าใช้ Studio ต่อค่ะ นี่ค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็ดูได้ว่าใครติดตามเราบ้าง เราก็สามารถดูได้ต่างๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูทางซ้ายมือสิคะ มันก็จะมีแถบต่างๆ ลองกดดูเลย อันแรกนะคะที่เราจะกดให้ดูนั่นก็คือส่วนของเนื้อหาค่ะ มันก็จะสามารถดูได้ว่าเราโพสต์คลิปไหนวันไหน มียอดไลค์เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบทุกคนเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นยอดไลค์ 100% เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเรากด unlike เรามันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ลดลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ต่อไปเราไปดูในส่วนของกราฟข้อมูลวิเคราะห์กันเลยค่ะ กดเข้าไปมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกดูได้ว่าวันไหนเป็นช่องของเราดูเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็เลือกดูได้ ก็แถบข้างบนนะคะ เพื่อนๆมันก็จะจิ้มดู ต่างๆได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูกันค่ะ จิ้มได้ทุกอันเลยนะคะเพื่อนๆ
ยกตัวอย่างแถบผู้ชมนะคะ
พอกดคำว่าผู้ชมนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถดูได้ว่า ใครเป็นคนดูเราส่วนใหญ่คนที่ดูเรา อายุประมาณเท่าไหร่เป็นเพศชายหรือเพศหญิง แล้วต่อไปเราสามารถพัฒนาเป็นคลิปสำหรับใครได้บ้าง ต่อมาเรามาดูของคอลเลกชันความคิดเห็นกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือยังไม่มีใครคอมเมนต์มานะคะ ถ้ามีคนคอมเมนต์มาเนี่ย มันก็จะขึ้นในหน้าต่างนี้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูที่คำบรรยายภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ ก็จะเป็น มันก็จะแสดงรายชื่อคลิปไหนที่มีคำบรรยายคือชาวต่างชาติที่ไม่รู้ภาษาของเราเนี่ย สามารถกดเข้าไปดูแล้วก็แสดงคำบรรยายได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนของลิขสิทธิ์กันเลยนะคะ กดเข้าไปตัว C ค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเรามีลิขสิทธิ์นะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปกดการสร้างรายได้นะคะ นี่เติบโตไปกับ YouTube คือข้อจำกัดของ YouTube เกี่ยวกับการสร้างรายได้คือ ผู้ติดตามจะต้องมีครบ 1,000 คน และเวลาในการรับชมก็จะต้องมี 4,000 ชั่วโมงนะคะ นี่ดูตรงนี้เลยค่ะ ว่าช่องของเราเนี่ยมีการรับชมไปกี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการปรับแต่งช่องกดเข้าไปตรงรูปคทาวิเศษตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะแสดง หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถปรับแต่งช่องของเราตามสไตล์ของเราได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูคลังเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เราสามารถกดฟังได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นเพลงแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็สามารถกดฟังได้เลยนะคะ แล้วเพลงไหนที่เรากดฟังแล้วชอบ เราสามารถเลื่อนเข้าไปทางขวามือแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ในแถบนี้นะคะก็จะมีเพลงให้เลือกแบบไม่ติดลิขสิทธิ์มากมายหลากหลายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ แตงกวาสอนรู้เรื่องหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวแตงกวาจะสรุปเนื้อหาสาระดีๆให้ฟังนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการที่จะเป็นมือใหม่สำหรับการทำ YouTube เนี่ย เราต้องมีข้อจำกัดของ Google ซึ่งเป็น เจ้าของของ YouTube ดังนี้ค่ะ การสร้างรายได้สำหรับ YouTube จะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ต้อง แล้วขั้นที่2เนี่ยเราก็ ต้องมี การรับชมของผู้ชมในช่องเนี่ยครบ 4,000 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วขั้นที่ 3 เนื้อหาสาระของช่องเราจะ ห้ามติดลิขสิทธิ์เลยแม้แต่คลิปเดียว ไม่งั้น YouTube ก็จะไม่อนุญาตให้เราเซ็นสัญญา YouTube และเปิดสร้างรายได้นั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนและครอบครัวด้วยค่ะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะพัฒนาคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ